คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้เรามองเห็นเส้นทางการเงินของโลกที่มันเปลี่ยนไป เพราะถ้าญี่ปุ่นไม่รอด คนอื่นก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันค่ะ เพราะเชื่อไหมว่าเศรษฐกิจแล้วก็ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นเนี่ยนะ สุขภาพของมันเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับการเงินของโลกใบนี้ค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในสามขาที่เป็นโครงสร้างหลักทางการเงินของโลก เพราะว่าญี่ปุ่นเคยเป็นประเทศที่ให้กู้แบบดอกเบี้ยต่ำต่ำแบบต่ำศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมานานเป็น สิบ ปีเลยค่ะ แต่วันนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นทำไมมีดอกเบี้ยแล้วนะ แล้วก็กำลังจะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยกู้ฟรีรายใหญ่ของโลกไม่มีแล้ว ตรงนี้มันจะไปเปลี่ยนแปลงแรงจูงใจระดับโครงสร้างเลยค่ะ และมันจะเปลี่ยนไปเลยว่าเงินมันจะไหลไปทางไหนกันบ้างในโลกใบนี้ และอย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในสามขาหลักที่กำลังไปงัดกับอีกขาใหญ่ขาหนึ่งค่ะ ก็คือจีนนั่นเอง และแล้ววันนี้นะคะ สงครามการค้าระหว่างจีนกับญี่ปุ่นมีแนวโน้มเริ่มต้นขึ้นแล้ว ในวันที่ค่าเงินเยนก็ทำท่าว่าจะล่มสลายด้วย